สบการณ์การลดน้ำหนักตลอด 18 ปีที่ไออยู่มาบนโลกใบนี้ แล้วก็ไอกินเลย์ Family ถุงนะคะทุกคน หมดวันละถุงและบาร์บีคิว คือกินเยอะมาก ลดจาก 66 กิโลนะคะ มาเหลือ 49 กิโลค่ะ
This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกับไอซ์กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะไอซ์จะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์การลดน้ำหนักตลอด 18 ปีที่ไอซ์อยู่มาบนโลกใบนี้นะคะทุกคน ก็ไอซ์นะคะจะมาบอกว่าไอซ์ลดน้ำหนักไปกี่ครั้ง ลดแบบไหนบ้าง แล้วก็ลดไปทั้งหมดกี่กิโลค่ะ ก็ตอนนี้นะคะไอซ์น้ำหนัก 49 ค่ะ สูง 167 ไอซ์ลดน้ำหนักมาจากน้ำหนักที่หนักที่สุดในชีวิตนะคะ คือ 66 กิโลค่ะ ลดจาก 66 กิโลนะคะ มาเหลือ 49 กิโลค่ะ โดยไอนะคะก็ลดน้ำหนักทั้งชีวิตเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 3 ครั้งหลักๆ ก็ครั้งแรกนะคะไอลดน้ำหนักตอนช่วงมัธยมต้นนะคะทุกคน ก็คือช่วงม.2 ขึ้นม.3 ค่ะ ส่วนครั้งที่2นะคะ คือไอลดน้ำหนักหลังจากที่ไอกลับมาจากอเมริกาค่ะ เพราะไอกินเยอะมากแบบไม่หยุดปากเลยนะคะทุกคน มันก็เลยน้ำหนักขึ้น ส่วนครั้งที่3นะคะ ก็คือครั้งปัจจุบันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะ ไอลดน้ำหนักจากน้ำหนัก 66 กิโลนะคะ ไปที่ 52 กิโลค่ะ โดยไอใช้เวลาระยะ โดยไอใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะคะ 1 ปีเต็มค่ะ ก็ไอก็ลดประมาณ 15 กิโลนะคะทุกคน ก็โดยครั้งแรกนะคะ ไอยังเป็นเด็กมัธยมอยู่ใช่ไหมคะทุกคน แล้วเด็กมัธยมเราก็ยังต้องใช้สมองนะคะ แล้วก็ยังต้องเรียนหนังสือนะคะ เราก็ยังต้องกินข้าวนะคะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยการลดน้ำหนักครั้งนั้นก็จะเป็นการลดน้ำหนักที่เรื่อยๆเบาๆ แต่ว่าได้ผลแล้วก็ไม่โยโย่นะคะ ก็โดยวิธีการที่ไอใช้นะคะ ไอจะกิน อาหารตามปกติเลย แต่ว่าแค่ลดปริมาณของแป้งลงนะคะ ลดปริมาณของน้ำตาลลง แล้วก็กินมื้อเย็นให้น้อยที่สุดนะคะทุกคน โดยปกตินะคะ มื้อเช้าเนี่ย ตอนช่วงนั้นไอก็จะเป็นอาหารที่พ่อแม่เตรียมเลยค่ะ ก็จะเป็นข้าวผัดผัก ไม่ก็ข้าวกับหมูผัดไข่ ไข่ผัด มะเขือเทศอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีข้าวเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนมื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันเนี่ย ไอซ์เนี่ยจะต้องกินอาหารโรงเรียนใช่ไหมคะ ไออยู่ที่มศวประสานมิตรมัธยมนะคะ มันก็จะเป็นถาดหลุมทุกคน มันก็จะมีถาดใหญ่แล้วก็ถาดเล็กถาดเล็ก ทุกคนเข้าใจใช่ไหม คือปกติข้าวก็ต้องตักในถาดใหญ่ถูกไหมคะ แต่ว่าไอนะคะจะเปลี่ยนค่ะ ก็คือเอาข้าวนะคะ ไปใส่ในช่องที่เล็กที่สุดนะคะ ส่วนช่องที่ใหญ่นะคะ เอาไว้ใส่แกงจืดกับหรือผัดผักนะคะ ทุกคน มันก็ทำให้เราเนี่ยลดปริมาณการกินข้าวลงได้นะคะ ทุกคน ส่วนมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นเนี่ยไอจะกินอาหารช่วงประมาณบ่าย 3:30ถึง 4 โมงเย็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเลิกเรียนนะคะ แล้วไอซ์มีเรียนพิเศษต่อ ไอซ์ก็เลยจำเป็นต้องกินนะคะ ไอซ์เนี่ยจะกินเป็นขนมค่ะทุกคน ไอซ์กินขนมทุกวันเลยนะคะ ช่วงนั้น ไอซ์กินโอริโอซอง 3 ชิ้นนะคะ กับ นม ไวตามิลนะคะทุกคนไอก็กินอย่างนั้นนะคะทุกวันเพราะว่าไอรู้สึกว่าช่วงเย็นไอกำลังจะเรียนพิเศษใช่ปะไอมันต้องใช้สมองเยอะมากแล้วถ้าไอไม่ได้ของหวานอะไอจะเรียนไม่รู้เรื่องบางคนหลายคนเป็นนะคะที่แบบว่าไม่มีของหวานแล้วเรียนไม่รู้เรื่องไอก็เป็นค่ะเพราะงั้นช่วงเย็นนะคะไอก็จะให้ตัวเองกินได้นะคะทุกวันแต่วันละแค่1ซองเท่านั้นกับ นมอีกแค่1กล่องเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็คืองดไม่มีแล้วโอเค ส่วนการด้านการออกกำลังกายนะคะไอจะใช้การออกกำลังกายเป็นเปลี่ยนสิ่งรอบๆตัวของเรานะคะทุกคนให้กลายเป็นการออกกำลังกายค่ะอย่างเช่นปกติไอไปโรงเรียนในการไป MRT ถูกไหมคะแล้วเวลาไป MRT เนี่ยมันก็จะมีการใช้บันไดเลื่อนนะคะเราก็เปลี่ยนค่ะเราจะไม่ใช้บันไดเลื่อนนะคะเราจะเดินบันไดทุกครั้งเวลาไปถึงโรงเรียนใช่ไหมคะทุกคนขึ้นลิฟต์นะคะเราขึ้นบันไดค่ะเรียนชั้น7แล้วก็ยังต้องเดินขึ้นบันไดนะคะทุกคน คนอื่นนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าโรงเรียนใช่ไหมคะไอเดินเข้าโรงเรียนนะคะทุกคนก็คือเปลี่ยนสิ่งรอบๆตัวของเรานะคะให้กลายเป็นการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะเพื่อช่วยให้เราเนี่ยได้เผาผลาญแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะครั้งที่2นะคะครั้งที่2ของไอซ์เลยเนี่ยก็คือ หลังจากที่เรากลับมาจากอเมริกานะคะไอซ์หลังจากที่ไอซ์กลับมาจากอเมริกานะคะทุกคนไอซ์ไปด้วยน้ำหนัก52นะคะไอซ์กลับมาด้วยน้ำหนัก60หรือไม่ก็61นะคะทุกคนก็คือ ไอซ์เนี่ยบอกตัวเองไว้ว่าอะไรรู้ไหมก่อนไปไอซ์บอกตัวเองไว้ว่า ปีเดียวเองกินอะไรก็กินไปเหอะเก็บประสบการณ์จะได้ลองของใหม่ๆนะทุกคนไอซ์ก็กิน แบบกินเยอะมากกินพิซซ่าเป็นถาดๆเลยนะแล้วก็แบบว่า ช่วงแรกๆไอไปไอเครียดไอก็แบบทุกวันตื่นเช้ามาทุกคนไอกินซีเรียลแบบ1ซีเรียล1กล่องใหญ่ไอกินได้แค่3วันเองมั้งกินได้แค่3ครั้งอะแล้วก็ไอกินเลแฟมิลี่ถุงนะคะทุกคนหมดวันละถุงรสบาร์บีคิวคือกินเยอะมากทุกคนคือทุกคนต้องไม่เชื่อว่ามันเยอะมากแบบ <gasps> มากๆนะคะแล้วไอก็เลยน้ำหนักขึ้นแต่ไอก็แบบไม่ได้เสียใจที่น้ำหนักขึ้นหรืออะไรนะไอก็รู้อยู่แล้วว่าแบบว่าถ้าเรากินเยอะน้ำหนักเราก็ต้องขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าไอรู้สึกว่ามันเป็น1ปีที่เก็บประสบการณ์เพราะงั้นไม่เป็นไรค่ะเราก็ลองของใหม่แล้วเราก็ค่อยกลับมาลดที่ไทยนะคะทุกคนโดยการลดครั้งนั้นนะคะไอใช้โดยการเปลี่ยนอาหารค่ะเพราะว่าครั้งนี้นะคะมันไม่เหมือนครั้งแรกครั้งนี้เนี่ยเราน้ำหนักขึ้นเพราะว่าเราแบบสถานการณ์มันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนนะคะน้ำหนักเราเลยขึ้นเพราะงั้นเนี่ยการที่เรากลับมาสู่สิ่งแวดล้อมเดิมนะคะก็สามารถทำให้เราน้ำหนักลดลงได้โดยการเปลี่ยนอาหารนะคะทุกคนโดยปกติเนี่ยเวลาไออยู่อเมริกาไอจะกิน junk food เยอะนะคะ McDonald's เบอร์เกอร์พิซซ่า สปาเกตตี้คาโบนาร่าทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนค่ะกลับมาเป็นกินข้าวกินแกงกินผัดผักกินปลานะคะแบบที่ประเทศไทยนะคะแล้วเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือคงที่ว่าเราจะต้องกินแป้งให้น้อยลงแล้วก็งดของหวานทุกคนคะงดของหวานช่วงนั้นคือไองดของหวานเลยนะคะเพราะว่า คือ เรากินจังไปมากแล้วอะร่างกายเราก็แบบไม่ดีต่อสุขภาพไปมากแล้วอะถ้ากลับมาไอยังแบบกินของหวานอยู่ไอก็รู้สึกผิดต่อร่างกายเพราะงั้นไอก็งดของหวานไปช่วงหนึ่งยาวๆเลยมั้งประมาณเดือน2เดือนมั้งคะลดของหวานไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกินน้ำผลไม้แทนกินน้ำผลไม้ปั่นน้ำผักปั่นแทนนะคะเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ขับถ่ายได้ดีขึ้น แค่นี้เองแล้วก็ไอแนะนำว่าถ้าใครกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยให้เล่น weight training นะคะคือ น้ำหนักมันจะลดได้เพราะอาหารที่เปลี่ยนอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าเนื้อหนังมันก็จะหย่อนคล้อยตามน้ำหนักที่เปลี่ยนนะคะเพราะงั้นเราควรจะไปเล่น weight นะคะเพื่อกระชับสัดส่วนให้มันดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ครั้งที่3คือปัจจุบันนี้นะคะโดยไอบอกก่อนนะว่าที่ไอลดน้ำหนักนะคะคือตอนที่ไออยู่ตอนหลังครั้งล่าสุดเนี่ยไอลดน้ำหนักคือครั้งที่ไอกลับจากอเมริกานะไอ ลดจาก61เนี่ยถึง54นะคะทุกคนแล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณ2ปีกว่าๆเนาะน้ำหนักมันก็ขึ้นมา2โล2โลเองทุกคนมันไม่เป็นไรหรอกมันแค่2โลเองเพราะงั้นไอก็แบบไม่ได้ซีเรียสมากนะคะแต่ว่าพอไอเข้ามาอยู่นวัตกรรมเนี่ยแล้วไออยู่เอกการแสดงใช่ไหมทุกคนมันก็แบบว่ามีการแบบออกกล้องนะคะกล้องมันเยอะนะคะทุกคนและไอก็บวมมากเลยในกล้องก็คือแบบ มันเป็นตุ่มเลยอะทำไมอะตัวจริงเราก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะแต่ว่าในกล้องมันออกมาแล้วแบบ เหมือนเราน้ำหนัก60อะทุกคนก็คือแบบ ทำไมไอก็เลยตัดสินใจได้ว่า อ่ะโควิดมานะคะอยู่บ้านลดน้ำหนักค่ะทุกคนไอก็ใช้แล้วเวลา3เดือนนะคะทุกคนประมาณ3เดือนนิดๆลดจากน้ำหนัก56นะคะมาที่น้ำหนัก49นะคะก็คือตอนนี้ ไอลดนะคะโดยไอลดไอไม่ได้อดนะทุกคนไม่ได้แบบว่าไม่กินหรือแบบว่า หรือแบบไม่กินอะไรเลยหรือแบบกินแต่ไข่ต้มอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะไอลดโดยการอันนี้ไอมีเทคนิคโดยการกินข้าวเช้าเยอะๆนะคะทุกคนแล้วก็กินข้าวบ่ายก็คือกินวันละแค่2มื้อเท่านั้นนะคะไอไม่ได้ทำ IF นะทุกคนไอเน้นแค่ว่าไอตื่นมาไอกินข้าวเช้าแล้วก็กินข้าวบ่ายแล้วก็พอ ไม่ได้ยึดตามตาราง IF นะคะ แต่ว่าไอเนี่ยตื่นเช้ามาปกติไอจะตื่นประมาณ7โมงนะคะทุกคนหรือไม่ก็7:30แบบไม่ค่อยเกิน8โมงอะไอก็จะกินข้าวเช้าโดยข้าวเช้าไอจะกิน แบบว่าอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากกินเมื่อวานอะแต่ว่าไม่ใช่แบบมาม่าพิซซ่าไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่างเช่นแบบว่าเมื่อวานไออยากกินแบบ ขนมปังถั่วแดงมากๆเลยนะทุกคนแต่ไอไม่ได้กินอะไรเงี้ยไอก็จะเอาขนมปังถั่วแดงนะคะไว้ที่มื้อเช้าแล้วไอก็จะกินขนมปังถั่วแดง แล้วก็อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินนะคะ มื้อเช้าเป็นกษัตริย์ มื้อเที่ยงเป็นคนธรรมดาส่วนมื้อเย็นเป็นยาจกนะคะ ทุกคน เพราะงั้นมื้อบ่ายของไอเนี่ยไอก็จะกินปกติธรรมดาโดยไอจะเน้นไปที่โปรตีนแล้วก็ผักผลไม้นะคะ ก็คือไอจะกินอย่างเช่นไอจะกินไข่ต้มนะคะแล้วไอก็จะกินผัดผักไอจะกินกิมจิอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเข้าใจใช่ไหม แต่ไอก็จะเน้นโปรตีนเป็นหลักเพราะว่าไอออกกำลังกายนะคะ รอบนี้ แล้วก็มื้อเย็นนะคะ ไอจะไม่กินเลยก็คือไอจะไม่กินข้าวหลังจาก5โมงเด็ดขาดไอจะไม่กินอะไรหลังจาก5โมงเลย ยกเว้นน้ำอย่างเช่นน้ำเปล่าหรือแบบนมอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยถ้าแบบเกิดอาการหิวมากๆ แต่ไอจะกินเป็นไม่ใช่นมวัวจะกินเป็นนมแอลมอนด์นะคะ เพราะว่าแคลมันต่ำลงมา แล้วไอก็จะควบคุมอาหารทั้งหมดรวมหมดทั้งวันเนี่ยไม่ให้เกินประมาณ1,200ถึง1,500อย่าเกินนี้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักไม่ลด <laughs> ต่อไปนะคะ คือด้านการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ไอเน้น cardio โดยการ cardio ของไอเนี่ยคือการ เดินเร็วนะคะทุกคน เพราะว่าการเดินเร็วเนี่ยเผาผลาญไขมันได้มากกว่าการวิ่งนะคะ พวกแบบวิ่งอะไรเงี้ยมันจะเผาผลาญพวกคาร์โบไฮเดรตซะมากกว่า ซึ่งไอแบบไขมันเยอะไงไอก็เลยเน้นการเผาผลาญไขมัน โดยไอจะเดินเร็วนะคะ ความเร็วของไอจะอยู่ประมาณ เริ่มต้นไอจะ warm ก่อน 5 นาทีก็คือ 5.4 นะคะ ส่วนพอหลังจาก 5 นาทีเนี่ยไอจะเดินไปที่ 6.4 นะคะ 6.3 6.4 แล้วก็เดินต่อเนื่องให้มากกว่าครึ่งชั่วโมง ยังไงก็ต้องมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ โดยไอจะเน้นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40 หรือ 50 นาทีเผาผลาญให้ได้มากกว่า 250 แคลขึ้นไป โดยใน 1 สัปดาห์นะคะ ไอจะออกกำลังทั้งหมด 5 วันแล้วก็พัก 2 วันนะคะทุกคน เพราะว่าเราออกเยอะเราก็ต้องพักบ้างใช่ไหมให้ร่างกายมันแบบโอ้ยได้พักแล้วซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ไอก็จะมี weight body นิดหน่อยแบบ sit up plank อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ ไอจะ cardio เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่า weight body ก็ต้องทำนะทุกคนไม่งั้นร่างกายเราจะแบบเหี่ยวย่นไม่กระชับนะคะทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่ไอ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ไอทำในครั้งล่าสุดก็คือลดมาเหลือ 49 ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวไอขึ้นรูปหุ่นให้ดูเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนมั้ง เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่สิ ต้องเป็นประโยชน์สิใช่ไหม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ แล้วก็นี่คือประสบการณ์ ลดน้ำหนักทั้งชีวิตของไอทั้งหมด 18 ปีนะคะ ไอก็ลดน้ำหนักมาทั้งหมด 3 ครั้งนะคะทุกคน แล้วก็ ทุกครั้งก็สำเร็จนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มันไม่โยโย่อะทุกคนแต่ว่าสมมุติถ้าเราปล่อยปละละเลยตัวเองมากไปแบบไอซ์ที่ไปอเมริกาแล้วกินอะไรก็ได้เนี่ยน้ำหนักมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วปะมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ปะ ซึ่งเราก็อย่าไปเครียดกับการที่เราน้ำหนักขึ้นนะทุกคนแล้วก็ ไม่ต้องไปเครียดกับมันนะคะแค่แบบว่าเราจะพัฒนาตัวเองเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ลงมือทำอย่าเอาแต่พูดนะคะทุกคนต้องลงมือทำนะคะแล้วก็ ไม่ต้องไปหลายคนที่แบบนับแคลเป็นแบบ ทั้งวันเอาแต่นับแคลอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องนะเพราะว่าเราจะเครียดแล้วเราก็จะกินเยอะกว่าเดิมอันนี้ประสบมากับตัวเองเลยนะคะกินเยอะกว่าเดิมแล้วก็เครียดซึ่งไม่ดีต่อร่างกายเลยเราควรจะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ระยะเวลากับมันนะคะทุกคนก็วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คลิปน่ารักกัน
Somehow I still got love after all that you.